สวัสดีวัยรุ่น Fc Mobile ทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับช่องเราหายไปจากการลงคลิปนี่เป็นเวลา สิบ กว่าวันนะครับ แล้วตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ของ Fc Mobile นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม Winter นะครับ หรือกิจกรรมฤดูหนาวนั่นเองนะครับผมก็เราไม่ได้ลงคลิปกันนานนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร ก็เดี๋ยวมาสอนทำกิจนี้แล้วกันว่าทำยังไงและก็อะไรยังไงพูดทำไมงงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เอาละครับผมสำหรับกิจนี้นะครับ ก็จะอยู่กับเราถ้านับตั้งแต่วันที่กิจเข้าก็ สามสิบหก วันนะครับ คืออยู่ยาวเลยนะครับ คือกิจนี้ผมรู้สึกว่านานมากนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับหน้าแรกของกิจนี้นะครับ ก็จะเป็นเข้ามาวันแรกเราก็จะได้รับ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสอง ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าใครดวงดีๆก็ได้หนึ่งร้อยสองนะ เพื่อเอาไปแลกแต้มจิ๊กซอว์นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ก็หน้านี้ไม่มีอะไร ก็มีแค่ปุ่มแล้วก็รับของธรรมดาปกตินะครับผม มาหน้าที่สองครับ หน้าหลักนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการให้เราเล่นกับบอทนะครับ คือมีให้เล่นตั้งแต่ ยี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ ผมแนะนำให้เล่นเป็น หนึ่งร้อย นะ มันจะได้เล่นแค่แมตช์เดียวนะครับ ถ้าเราเข้ามาแล้วก็กดเริ่ม กดเริ่มเกมไปเลยนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะให้เราเล่นกับบอทตรงนี้นะ ผมแนะนำให้เล่นอันนี้ไปเลยนะ เพราะว่ามันจะได้จบในหนึ่งครั้งแล้วก็มารับเป็นตาสัญลักษณ์ฤดูหนาวนะครับ ตรงนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเรารับครบ สามร้อย นะครับ มันก็จะให้เรารับเงิน สองล้านบาทนะครับ เลื่อนมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเล่นกับบอทแล้วก็พวกเกม skill ทั้งหลายนะครับ เพื่อเก็บแต้มโทเค็นฤดูหนาวนั่นแหละนะครับ คือถ้าเราเก็บพวกผ้าพันคอถุงมือเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นอะไร มันก็จะสุ่มให้เรานะ เนี่ยพวกกล่องของขวัญครับ มันก็จะสุ่มให้เรา พอเราเก็บพวกผ้าพันคอ มันจะมีผ้าพันคอถุงมือ แล้วก็มงกุฎ แล้วก็ไอ้ตรงท้องมันอะเออ ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยเนี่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 ยตรงท้องมันนะครับ พอเราเก็บครบมันก็จะขึ้นไอ้ตรงนี้ครับเป็นหนึ่งนะครับผมก็เหมือนเราทำเราประกอบร่างให้อ่าหุ่นเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะตัวเนี้ยเราประกอบร่างให้รูปปั้นหิมะครบนะครับ ก็หนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นแค่การรับรูปโปรไฟล์แบบพรีเมียมเท่านั้นเองนะครับผมหน้านี้ก็หมดละไปหน้าต่อไปเดี๋ยวเราไปเร็วกันเลยแล้วกันนะครับผมมากันที่หน้ารางวัลนะครับ ตรงนี้มันก็จะให้เรากดเริ่มเหมือนกันนะนี่ครับกดเริ่มตรงศูนย์เหรียญพอเรากดเริ่มปุ๊บตรงนี้นะครับ มันก็จะมีไอ้เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามมาคือในเก้าอันอะคือมันจะมี เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสาม มาให้เราลุ้นนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับ เอาแบบว่าประหยัดแต้มโทเค็นที่เราเก็บมาเลยนะ เปิดให้เจอกล่องของขวัญนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ว่าจะเจอกล่องของขวัญเลยหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ได้โทเค็นมาหนึ่งร้อยนะครับผม ไอ้โทเค็นตรงนี้ก็คือเราเก็บมาจากไอ้หน้าแรกนะหน้าเมื่อกี้อะนะครับ อ่ะ เนี่ย ผมเปิดอันที่สองปุ๊บ แล้วผมเจอกล่องของขวัญเลย อ่ะ มันก็ได้รับเลยนะครับ นี่เรารับเลยครับปึ๊บ โอเค พอเรารับปุ๊บตรงนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะไปลุ้นนักเตะ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสาม เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะแต่ผมไม่แนะนำหรอกเพราะมันใช้แต้มเยอะถ้าเราเจอกล่องของขวัญปุ๊บกด refresh เลยครับอ่ะใช้สิบแต้มอ่ะกด refresh ไปเลยมันก็จะให้เราเปิดใหม่ตรงนี้มันก็จะมีรางวัลที่อาจจะได้รับก็คือเพชร สองพัน ซึ่งเราไม่ได้สนใจเพชรนะครับเราสนใจกล่องของขวัญนะผมเปิดให้ดูแบบ real ๆกันไปเลยนะเผื่อใครยังไม่รู้นะบางคนไม่บางคนไม่รู้ก็อาจจะแบบว่าแม่งพี่ผมเปิดทุกอันเลยว่ะเออผมก็มาแนะนำอย่างนี้นะแต่คนที่รู้แล้วก็ดูดูไปนะผมก็มันอยากมานั่งฝอยนั่งอะไรกับคนดูนะเฮ้ยทำไมนี่ออกยากจังวะผมก็หายจากการลงคลิปไปหลายวันนะครับผมก็อยากคุยอยากเมาส์อยากพูดอยากพูดมันมีเรื่องอยากจะพูด โอ้อะไรยังไม่เจออีกอ่าเหมือนอย่างผมเปิดไม่เจอสักทีมันก็ต้องเปิดให้หมดนะครับปึ๊บโอ้ไม่เจออีกว่ะเดี๋ยวผมขอเก็บแต้มเพิ่มก่อนอ่าเดี๋ยวผมไปเก็บแต้มเพิ่มแล้วผมเปิดให้ดูอีกทีนะครับผมเอาละครับผมและตอนนี้ผมก็ได้มาเคลียร์หน้านี้หมดทุกอันแล้วนะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าหน้านี้นะมันไม่ได้ refresh ทุกวันนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นว่ามันไม่ได้ขึ้นเวลานะครับไอ้ตรงสามสิบห้าวันนะครับมันน่าจะ refresh ทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับตรงนี้นะที่มันให้เราเก็บ token winter เอ่อได้เยอะๆนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดอันนั้นต่อกันเลยแล้วกันสำหรับหน้ารางวัลนะครับอ่ะเนี่ยถ้าใครดวงไม่ดีเหมือนผมนะมันก็จะเปิดแบบจนอันสุดท้ายอ่ะกล่องมาโอ้โหมาแล้วเห็นปะเห็นปะรางวัลที่ได้ สองพัน เพชรได้มาแล้ว โอ้อันสุดท้ายจริงๆว่ะ <laughs> อันสุดท้ายจริงๆนะครับผม เออนี่ได้กล่องนะครับมันก็จะรับนี่กล่องที่สองรับเลยนะครับผมเออซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมีโค้ดมาแจกนะผมจะให้เป็นโค้ดตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงวันที่สิบแปดนะครับประมาณสามโค้ดนะสำหรับวันนี้มีโค้ดแจกนะครับเผื่อใครยังไม่ได้ใส่โค้ดก็เอาไปใส่กันนะใครใส่แล้วก็ผ่านๆไปนะครับสำหรับโค้ดที่ผมมาให้วันนี้อ่ะเหมือนพอเราเปิดเจอแล้วก็เราก็ refresh เหมือนเดิมครับนี่อ่านี้ลุ้นเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามอีกแล้วโอเคได้อยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกันจะได้รู้ๆกันไปนะครับผมเผื่อใครคิดถึงผมนะครับมีคนคิดถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้อยากมานั่งฝอยกับคนดูนะครับ ปับโอเคพอละเหลืออีกสามร้อยป่ะอ่ะเปิดปึ้งเจอกล่องหน่อยโอ้กล่องยังไม่มากล่องมาอันนี้แหละยังยังอันนี้แหละ อ่ะเก้าสิบเจ็ดถึงร้อยสาม ใคร อาร์ เอ็ม ไม่ดีหรอกโอ้โห ข้ามเลยโอ้ได้เก้าสิบแปดอยู่เออโอเคแต่หมดคือถ้าเราเปิดเจอกล่องสมมุติคนดวงดีเปิดเจอเลยฮะเปิดอันแรกเจอเลยเปิดอันแรกเจอเลยมันก็จะไหลไปเรื่อยครับจนสุดท้ายนะเราเปิดครบทุกกล่องนะครับเราก็จะได้รับหนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยห้าตรงนี้นะครับคือเปิดครบสิบห้ากล่องนะครับคือมันไม่ทำให้เรา เสร็จภายใน หนึ่ง วัน สอง วันหรอกครับสำหรับกิจนะมันก็อาจจะเป็น สองสาม อาทิตย์เสร็จนะครับสำหรับกิจแต่ละกิจนะหน้าต่อไปฮะเป็นหน้าโบนัสตรงนี้จะเป็นการรับโคพาเมอร์นะครับผมซึ่งเล่นเกม skill แล้วก็เจอกับบอทเหมือนเดิมนะก็เนี่ยเก็บธงครับนี่เก็บมาจนมาถึงอันสุดท้ายนะอันนี้นะกล่องของขวัญอันนี้นะครับผมเราก็กดเปิดมันก็จะสุ่มสมมุติเราสุ่มได้เลขสองมันก็จะเปิดสองให้เรานะนี่อันนี้สองอันสองก็จะเป็นเงินสามเออทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละคือมันจะสุ่มให้เรานะครับให้เราเปิดเออแล้วมันก็จะมานับตรงนี้ให้เราเป็นหนึ่งนะถ้าเกิดครบยี่สิบครั้งนะครับก็จะได้รับโคพาเมอร์อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวหนึ่งร้อยสองนะตัวแจกฟรีนะครับผมสำหรับหน้านี้นะครับก็ไม่มีอะไรและหน้าสุดท้ายครับเป็นหน้าของแกลเลอรี่หน้านี้น่าสนใจนะครับผมเพราะว่ามันเป็นนักเตะแจกฟรีนะครับซึ่งเราจะต้องเก็บจิ๊กซอว์นะครับเมื่อกี้ผมเปิดได้ตัวเก้าสิบแปดมาใช่ไหมอ่านี่เราก็มาแลกเลยครับเพราะว่าทางเดียวที่มันจะได้ก็คือเราเอาตัวมาแลกนะครับผมนี่แลกไปเลยได้มาสิบนะครับถ้าใครอยากได้เร็วๆครับก็ลงทุนหน่อยซื้อตัวเก้าสิบแปด หกสิบห้าตัวนะครับคือถ้าจะแลกชิโนอ่ะคือหกสิบห้าตัวแต่ถ้าจะแลกคาฟูก็จะเป็นเจ็ดร้อยตัวเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อย เจ็ดสิบตัวเออใครมีงบก็สามารถลงทุนได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีงบก็ทำไปเรื่อยๆครับอีกหนึ่งทางที่ผมอยากจะบอกคือใครมีเพชรก็ไปเปิดไอ้แพ็คแพ็คร้อยถึงร้อยห้านะมันก็ได้ลุ้นอยู่ถ้าเราได้ตัว over เยอะมาเราก็จะได้แต้มเยอะครับร้อยห้าก็จะได้สองร้อยแต้มนะครับผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะสำหรับตรงนี้นะผมคิดว่าคุ้มนะมันเหมือนกิจไททันแต่กิจไททันเก็บแต้มยากยากกว่านี้อันนี้ผมคิดว่าง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดแพ็คมาแล้วก็มาแลกเรื่อยๆนะครับหรือใครมีงบก็ซื้อตัวมาแลกทีเดียวตัวที่น่าสนใจผมคิดว่าก็น่าจะเป็นพวกคาฟูครับตูเล่ชิโนพาเมอร์ลาฟินยาลาฟินยาตัวนี้ผมเปิดแพ็คได้มาแล้วนะแล้วก็นอยเออร์นะครับผมร้อยสี่ตรงนี้นะครับอ่านี่ผมเปิดได้ลาฟินยามาผมได้ลาฟินยามาแต่เดี๋ยวผมไม่ได้ใช้งานหรอกผมคิดว่ารอเก็บแต้มไปอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมก็น่าจะเอามาแลกแต้มตรงนี้นะครับสำหรับลาฟินยานะเออกิจนี้ผมว่าน่าสนใจและเป็นกิจที่แจกนักเตะฟรีด้วยนะครับสำหรับกิจนี้โอเคเลยเออใครที่เป็นสายฟรีก็ถ้ามีเพชรเยอะก็เก็บไว้ครับเปิดแพ็ค winter นะครับแล้วก็เอาตัวมาแลกแลกแลกแต้มถ้าใครไม่มีงบก็ทำเหมือนผมได้นะเก็บไปเรื่อยๆครับแค่นี้วันนี้ผมก็จะอยากมานั่งเมาส์มอยกับทุกคนเฉยๆนะเผื่อมีใครคิดถึงอ่ะมาครับถึงเวลาแจกโค้ดแล้วนะครับสำหรับโค้ดผมจะให้ตั้งแต่วันที่สิบห้านะเผื่อใครที่ไม่เคยใส่โค้ดเลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ที่ใส่โค้ดไว้ด้านล่างนะครับคุณก็ไป login รหัสของคุณแล้วก็เอาโค้ดของผมไปใส่เลยนะครับสำหรับโค้ดแรกนะผมจะให้เป็นของวันที่สิบห้านะครับก็เป็น เอส พี เอส หนึ่ง เอส พี เอส หนึ่ง เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้อ่ะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม เอส พี เอส หนึ่ง นะสำหรับโค้ดแรกนะ โค้ดที่ สอง ครับเป็น Grand Final นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวผมขึ้นให้ Grand Final ตรงนี้นะครับก็เอาไปใส่กันได้นะครับ ตรงนี้จะได้รับ เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้า กิจบอลลองดอนะสำหรับโค้ดนี้นะ ส่วนโค้ดที่ สาม ครับก็จะเป็นกิจเอยก็จะเป็นได้รับ Standard Pack นะครับก็จะเป็น Holiday Gift อ่า Holiday Gift เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะอ่าเดี๋ยวขึ้นให้เลย Holiday Gift จะเป็น Standard Standard Pack นะครับ แล้วก็โค้ดสุดท้ายครับก็จะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลย ก็เป็นโค้ดที่เข้ามาพร้อมกับกิจ Winter นะ เป็น FC Pro Face นะครับ FC Pro Face ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชร แล้วก็ Player ซึ่งผมไม่รู้ว่า Player เขาให้เป็นตัว Over เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้คือเป็นโค้ดล่าสุดของที่เข้ามาพร้อมกิจ Winter นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดให้ตรงนี้ผมจะผมให้โค้ดไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดตรงนี้ให้ทั้งหมดเลยนะครับทำสำหรับ สี่ โค้ดนะ โค้ดแรกก็เป็นบัลลงดอร์สตะอ่าโค้ดแรกจะได้บัลลงดอร์ Standard Pack โค้ดที่ สอง จะได้ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้า บัลลงดอร์นะครับ ก็ใครดวงดีก็ไปลุ้นกันเอานะครับ โค้ดที่ สาม ก็จะเป็น Standard Pack โค้ดที่ สี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรแล้วก็ Player ซึ่งไม่รู้ว่าให้เป็น over เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดตามให้กับช่องด้วยนะครับ จะถึง สองพัน แล้วผมคิดว่าถ้าครบ สองพัน sub ผมคิดว่าผมว่าจะทำ ไอ ดี มาแจกซะหน่อยนะครับ อาจจะเติม FC ให้ประมาณ สี่พัน FC หรือว่ามากน้อยกว่านี้ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ดูงบก่อนจะได้เพื่อเป็นการขอบคุณกับทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะครับ และผมตั้งเป้าว่าอยากให้ถึงมันหมื่น sub เร็วๆนะ แต่มันก็น่ามันยากแหละ แต่อยากให้มันถึงเร็วๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดก็รีบไปใส่กันซะ ส่วนใครใส่แล้วก็ผ่านๆไปซะนะครับผม และก็ใครยังไม่ได้ชมคลิปเก่าๆก็ย้อนไปดูไว้หน่อยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผมพอแค่นี้วันนี้มาไม่รู้จะลงคลิปอะไรมาแค่คิดถึงคนดูทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ